สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า ปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีความพยายามก็ไม่เกิดนะคะ ถ้าชีวิตของเราไม่เคยเจออุปสรรคเลย ไม่เคยเจอปัญหาเลย ชีวิตเราก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น มันก็จะไม่มีอะไรให้เราพิสูจน์ตัวเราว่าเราเข้มแข็งมากขนาดไหนนะคะ แต่เจี๊ยบเชื่อว่าทุกชีวิตนะคะ เราเกิดมาทุกคนต้องย่อมเจอปัญหาใช่ไหมคะ ปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาใหญ่ปัญหามากก็แล้วแต่แต่ละคนไปนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าใจเราอะค่ะ ยอมรับมันได้มากขนาดไหน เข้าใจชีวิตมันมากขนาดไหนว่าคนที่เราเกิดมาทุกวันนี้ค่ะ มันต้องมีปัญหา มันต้องมีอุปสรรคนะคะ มันเป็นบทพิสูจน์ว่าเราอะเข้มแข็งมากขนาดไหน เราแกร่งมากแค่ไหนที่จะได้รับอะไรสักอย่างที่ดีกว่าที่มันรออยู่นะคะ มันเป็นเหมือนด่าน เหมือนการผ่านด่านอะไรสักอย่างนะคะ แล้วพี่ๆจะรู้ว่าพี่ๆจะขอบคุณกับอุปสรรคที่เกิดขึ้น ขอบคุณกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นครั้งนั้น ถ้าวันนั้นไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เราจะไม่ใช่คนที่สำเร็จในวันนี้ เราจะไม่ใช่คนที่เข้มแข็งในวันนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีแต่อุปสรรคมากมายในชีวิตเลยค่ะ เป็นคนที่เจอปัญหามาตลอด ไม่เคยใช้ชีวิตแบบราบเรียบเหมือนคนอื่นเลยนะคะ มีปัญหาเข้ามาตลอดค่ะ แต่ทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น มันจะมีสิ่งดีๆที่รอเราอยู่ทีละ step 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 เหมือนเราเดินขึ้นบันไดค่ะ เหมือนเราเล่นเกมอะไรสักอย่าง เพราะว่าเขากำลังพิสูจน์เราอยู่ว่าเราอะเหมาะสมและก็คู่ควรกับมันไหมนะคะ เราเข้มแข็งพอเราอดทนพอที่จะได้รับอะไรดีๆ เพิ่มขึ้นไหมต่างหากค่ะ อันนี้แหละค่ะอยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงจุดนี้ของการใช้ชีวิตนะคะ ทุกคนย่อมเจอปัญหาเหมือนกันหมด ปัญหาทางด้านการเงินบ้าง ปัญหาทางด้านครอบครัวบ้าง ปัญหาด้านชีวิตบ้าง ปัญหาความรักบ้าง ทุกคนย่อมได้เคยเจอนะคะ เคยเจอเหมือนกันหมดเนาะ แต่บางคนก็แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็เจอปัญหาเรื่องการเงิน บางคนก็เจอปัญหาเรื่องความรัก บางคนก็โชคดีในเรื่องของการเงิน บางคนก็โชคดีในเรื่องของความรัก ก็ไม่แปลกค่ะ แต่ถ้าเราเจอแล้วเราจะรับมือกับมันยังไง สติค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็สู้กับมัน บางอย่างปัญหาบางเรื่องเราต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ว่าปัญหาเกิดวันนี้พรุ่งนี้เราจะแก้ไขได้เลย ไม่มีทางค่ะ บางทีปัญหาบางเรื่องใช้เวลาเป็น10ปี 20 ปี แต่ระหว่างทางอะค่ะ มองข้อดีในระหว่างทางว่าเกิดอะไรขึ้น เราได้อะไรระหว่างทางบ้าง ต่างหากค่ะ มันจะหล่อหลอมให้เราเข้มแข็ง มันจะหล่อหลอมให้เรามีความพยายามมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอุปสรรคความพยายามของเราจะไม่มีการเกิดขึ้นเลยนะคะ อยากให้ทุกคน พยายามแล้วก็รับมือแล้วก็ยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ เราจะต้องรอด เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ สู้ๆกับมัน แล้วมันมีสิ่งดีๆรอเราอยู่เยอะแยะมากมายค่ะ อดทนอีกนิดเดียวนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากได้แนวคิดในการใช้ชีวิตดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เลย หรือว่าใครอยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เช่นกันค่ะ เจี๊ยบมีเทคนิคแล้วก็ธุรกิจดีๆในการใช้ชีวิตนะคะ มีเทคนิคในการ ทำออนไลน์ มีเทคนิคในการทำธุรกิจออนไลน์ให้สำเร็จนะคะ ให้กับพี่ๆ เรามีโค้ชมีครูคอยสอนงานให้กับพี่ๆ จนกว่าพี่ๆจะทำเป็นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น ขนาดเจ๊เป็นคนนึงนะคะ ที่ไม่ค่อยจะเก่งในเรื่องของออนไลน์อะไรเลย ก็ยังสามารถทำได้ พี่ๆก็ต้องทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาจับมือไปด้วยกัน แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ณเวลานี้ธุรกิจออนไลน์กำลังมาแรงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างปิดตัวลงหมดใช่ไหมคะ เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ในธุรกิจออนไลน์นี่แหละค่ะ เพื่อให้ชีวิตของเรารอดนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ